มันไม่ใช่อัตตาภาษาบาลีว่าอะไรคะ อนัตตาเข้าใจหรือยัง อ้าว ร่างกายทั้งหมดเนี่ย ไม่มีจิตใจนะร่างกายอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ยอัตตาหรืออนัตตา อนัตตา และยิ่งลูกตาอย่างเดียวล่ะตาอย่างเดียวก็ยิ่ง อนัตตา เอางั้นพูดภาษาไทยด้วยบาลีด้วยตาอย่างเดียวไม่ใช่คนใช่ป่ะ ตาอย่างเดียวไม่ใช่อัตตาเพราะนั้นตาอย่างเดียวก็อนัตตา เอาหู หูอย่างเดียวก็ไม่ใช่คนหูอย่างเดียวไม่ใช่อัตตาหูอย่างเดียวก็อนัตตา จมูก จมูกอย่างเดียวก็ไม่ใช่คนจมูกอย่างเดียวไม่ใช่อัตตาจมูกอย่างเดียวก็อนัตตาทีนี้ไม่ต้องพูดละก็จมูกมันก็คือจมูกอย่างเดียวอยู่แล้วจริงไหมก็ไม่ต้องไปพูดคำว่าอย่างเดียวละต่อไปลิ้น ลิ้นไม่ใช่คน ลิ้นไม่ใช่อัตตา ลิ้นก็อนัตตาถูกหรือเปล่า กาย กายไม่ใช่คน กายไม่ใช่อัตตา กายก็อนัตตาต่อไปใจ ใจก็ไม่ใช่คน ใจไม่ใช่อัตตา ใจก็อนัตตา โอ้มันฟังรู้เรื่องหมดแล้วนี่ทำไมมันเร็วอย่างนี้สงสัยปัญญาเยอะมั้งเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มปัญญาเยอะเนาะ อ้าวทีนี้มาดู การรู้อนิจจังทุกขังอนัตตามีประโยชน์อะไรบ้าง อ้าวช่วยกันคิดนะคะใครจะจดก็จดไปเด้อ การที่รู้ว่าร่างกายจิตใจนี่แสนที่จะไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงได้มีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งเอาช่วยกันตอบหนึ่งมันไม่เที่ยงอ่ะมีประโยชน์ไงหนึ่ง ปลงได้ว่าถึงมันจะไม่ดีถึงมันจะอะไรมันก็เปลี่ยนที่ดีได้ไหม เนี่ย เนาะอย่าไปจริงจังกับมันว่าไม่เที่ยงหรอก มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอน ก็สบายใจขึ้นไหมคะ สมมติว่าเราป่วยเงี้ยเป็นมะเร็งนะนอนป่วยหนักเงี้ย เสร็จแล้วก็มีคนมาปลอบใจแล้วว่า มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนเดี๋ยวก็หายสบายใจไหม สบายใจ แต่ถ้าใครบอกว่า เหตุการณ์อันเนี้ยเที่ยงแท้แน่นอน เอ็งป่วยอย่างเงี้ยเอ็งจะต้องป่วยจนตายคาที่ฟังแล้วมันเที่ยงเที่ยงเลยนะมันทุกข์ไหมคะ แต่เขาบอกมันไม่เที่ยงหรอกมันเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนจากขั้น2เป็นขั้น3เป็นขั้น4แล้วก็เข้าโลงไปเลย <laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน <laughs> มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนอันที่หนึ่งก็คือปลงได้รู้ว่ามันเปลี่ยนอันที่สองอะไรอีกคะประโยชน์จากการรู้ว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยร่างกายจิตใจนี่มันแสนจะไม่เที่ยงความคิดความรู้สึกความจำก็แสนที่จะไม่เที่ยงเนี่ย ได้ประโยชน์ว่า รู้จักให้อภัยคนอื่นไหม ให้อภัยว่าเราก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนจริงป่ะ ต่อไปอะไรอีกคะ ต่อไปก็ เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้โอกาสคนชั่วเปลี่ยนเป็นคนดีได้ไหม เพราะว่ามันไม่เที่ยงไง มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนไงนี่คือประโยชน์จากความไม่เที่ยงนะ สี่คิดจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆไหมคะ คิดจะพัฒนาให้ กุศลให้มันเต็มเปี่ยมจนถึงปัญญาจนหลุดพ้นจากกิเลสดีไหมคะ ได้ไหม ได้ก็ในเมื่อมันไม่เที่ยงไงเคยโง่ๆอย่างเงี้ยมันก็โง่น้อยลงน้อยลง กล่องขาวก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็หลุดพ้นได้ไหมคะ เข้าใจหรือยัง มีกำลังใจไหม มีกำลังใจ 5เกิดความประมาทหรือไม่ประมาทเมื่อรู้ว่ามันไม่เที่ยง เกิดภาวะไม่ประมาทเลยเข้าใจไหมฮะ มันมีสิทธิ์ตายได้ไหมเนี่ย มันมีสิทธิ์ตายเราจะรวยตลอดไปไหมเนี่ยไม่แน่นอนเข้าใจไหมฮะ คนที่เราหวังพึ่งเขาเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนเหรอเนี่ยก็จะเกิดภาวะไม่ประมาทแล้วก็ระวังตัวระวังใจเข้าใจไหม ลูกที่เรากอดแนบอกเนี่ย ทรัพย์สินที่เรามีมากมายเนี่ย มันไม่เที่ยงเลยจริงหรือเปล่า มันเป็นอะไรที่แสนที่จะไม่เที่ยง ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะถือปากกาทอง <laughs> นั่งสัมมนากันอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง กำลังเนี่ยจดเนี่ยคลืบคาน40 เซนนะเธอลองคิดดูฟืบลงมาทับขาหนีบไปเลยแล้วก็ไม่ตายด้วยอ่ะปวดหัวใจไหม คนอื่นเขาตายกันหมดนะศพเน่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่ตัวเองไม่ตายแล้วก็โอ้โหเศษอิฐเนี่ย ไม่ตายฮะ แล้วก็หลายวันผ่านไปใครก็ไม่รู้ก็ต้องร้องวีดวีดวีดเนี่ยนะจนเขาก็เอาไอ้เนี่ยแมคโครมาโกยโกยก็มาเจอเนี่ยฮะผู้หญิงคนเนี้ยขาถูกหนีบอยู่ คาน40 เซนเนี่ยหนีบอยู่เนี่ยแล้วไม่ตายเนี่ยมันทรมานไหม ทรมานมากแบบ หมอเขาก็บอกโอ้นี่กี่วันแล้วเนี่ยโอ้เน่าแล้วนึกออกไหมขานั้นเน่าแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้เขาก็เอามีดมาตัดกลุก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 เนี่ยก็ต้องดูนั่งดูเขาตัดเนี่ยนะกลุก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 แล้วก็ยกมาขาด้วนเลยนึกออกไหม ยกมาขาด้วนเลยยกอุ้มออกมาเนี่ย ใครจะรู้ว่าจากเป็นครูอะฮะ เป็นครูไฮโซสาวสวยถือปากกาทองกำลังนั่ง <laughs> สัมมนาอย่างเงี้ยใครจะไปนึกใช่ไหมว่ามันจะมีคาน40 เซนลงมาทับขาเนี่ยแล้วก็ไม่ตายอีกต่างหากเนี่ย เหตุการณ์เหล่านี้ มันควรประมาทในชีวิตไหมคะ เข้าใจหรือยังแต่ทุกวันนี้พวกเราประมาทหรือไม่ประมาท เคยคิดไหมว่าเราต้องตายเนี่ยเคยคิดบ้างปะ เคยหรือวัยรุ่นเนี่ยนะ เคยคิดหรือว่าเดี๋ยวก็คงตายละเนี่ยไม่ค่อยคิดเดี๋ยวคิดบ้างปะ ตอน ทำซอฟต์แวร์นี่คิดไหม ไม่คิดเลยเนาะมันประมาทมากเลยมันนึกมันจะอยู่ค้ำฟ้านะ สร้างอะไรก็จะเอาชนิดอายุพันปีพันปีอย่างเงี้ย อ้าว ประโยชน์ของการเห็นว่าไม่เที่ยงก็คือทำให้ไม่ประมาททำให้ เปิดโอกาสให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงและทำให้ ไม่เครียดมากเพราะมันไม่เที่ยงหรอกเนาะมันไม่อยู่ในสภาวะเดิมนานหรอกเนี่ยนะ ดีไหมคะรู้ว่าไม่เที่ยงนี่ดีไหมคะ ก็ดีก็เลยว่าและอะไรเป็นตัวเห็นว่าไม่เที่ยงคะ ปัญญา และปัญญาเกิดจากอะไรคะ หนึ่งได้ฟังมาแล้วเอามาใส่ใจโดยแยบคาย ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนไป สิ่งเหล่านี้ก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่คนนะแต่เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งกระทบรับอารมณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลา ถูกไหมคะเอาต่อไปเห็นว่ามันทุกข์แล้วคะมีประโยชน์ยังไง ร่างกายจิตใจนี่มันทุกข์ทนได้ยากและน่ากลัวมันแก่เอาแก่เอาแล้วเดี๋ยวมันก็หน้าตาวอกดูหน้าบัดสีเนี่ยนะ ผมก็งอกเต็มหัวหนังก็เหี่ยวฟันก็หักหูก็ตึงเนี่ยโอ้ชีวิตนี่มันทุกข์จริงๆการเห็นว่าชีวิตเป็นทุกข์มีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่งไม่หลงเพลิดเพลินไม่หลงสร้างเหตุเกิดทุกข์เพราะรู้ว่าชีวิตนี่มันทุกข์นะ สองไม่ประมาทสาม ไม่เบียดเบียนกันการเห็นทุกข์เนี่ยนะฮะทำให้เรา เห็นภาวะชีวิตของคนทั่วไปว่ามีทุกข์อยู่แล้วก็เลยคิดที่จะช่วยให้พ้นทุกข์ทั้งภายในภายนอก อย่างมีปัญญา คือเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยจริงๆมันเป็นภาวะที่ต้องช่วยดับทุกข์ให้แก่กันและกันอย่างมีปัญญาเช่น มีอาชีพขายคอมพิวเตอร์นี่ดับทุกข์ไหม มันก็ดับทุกข์สำหรับคนที่อยากซื้อ ดับทุกข์สำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งาน มันก็ช่วยดับทุกข์จริงปะ อาชีพยามนะคะช่วยดับทุกข์ไหมคะ ก็ดับทุกข์ให้คนที่มันขี้กลัวเนาะมียามเฝ้าแล้วทีนี้ อาชีพตำรวจดับทุกข์ไหมคะ อาชีพครู ดับทุกข์เยอะไหมอาชีพครู ความไม่รู้หนังสือนี่ทุกข์ไหม เขาเดินเข้าส้วมเราก็เดินแล้วเราอ่านหนังสือไม่ออกเราไปเข้าส้วมผู้ชายอย่างเงี้ยอายเขาไหม เขาถามทำไมเข้าตรงนี้อ๋อเขาเขียนตรงนั้นไม่เห็นแล้วผู้ชายเนี่ยขอโทษค่ะอ่านไม่ออกเนี่ยอายเขาไหม แต่ที่เราอ่านออกเพราะครูใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกครูอนุบาลนะฮะครูที่สอนให้เราเขียนกอไก่ขอไข่ เขาก็ช่วยให้เราอ่านหนังสือออกใช่ป่ะ ไม่มีอาชีพใดที่มันไม่ช่วยดับทุกข์ยกเว้นอาชีพโจรมั้ง <laughs> โจรนี่มันเพิ่มทุกข์เนาะอาชีพสุจริตทั้งหลายเป็นอาชีพที่ช่วยดับทุกข์อาชีพทุจริตนี่เป็นอาชีพที่เพิ่มทุกข์เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาละ การเห็นทุกข์ก็ทำให้เราคิดหาทางดับทุกข์อย่างมีปัญญา หาทางพ้นทุกข์อย่างมีปัญญา เพราะทุกข์นี่แหละเจ้าชายสิทธัตถะถึงออกบวชใช่หรือเปล่า เพราะทุกข์นี่แหละทำให้พวกเราเนี่ยเลยได้รู้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีทุกข์ศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ไม่รุ่งเรือง เพราะฉะนั้นทุกข์เป็นลักษณะที่มีอยู่จริงที่ควรรู้จักไหมคะ ควรรู้นะทีนี้ทุกข์มันก็มีหลายทุกข์ทุกขทุกข์ วิปริณามะทุกข์สังขารทุกข์ ชาติทุกข์เนี่ยนะ ทุกข์นี่ก็มีหลายทุกข์ อยากรู้ไหม อยากรู้นะทุกขะทุกขะก็หมายถึงมันทุกข์เพราะมันทนได้ยาก พวกเรามีไหมภาวะทนได้ยาก นั่งนานๆก็ ทนได้ยากนอนนานๆก็ ทนได้ยากภาวะที่ทนได้ยากเป็นภาวะทุกข์อย่างนึง อันที่สองเขาเรียกวิปริณามะทุกข์เป็นทุกข์ที่เกิดจากการแปรปรวนฮะ อย่างเช่นความสุขเนี่ยเป็นสุขใช่ไหมเราว่าไม่ทุกข์ใช่ป่ะ พวกเราลองหัวเราะนะฮะหัวเราะอย่างมีความสุขแบบโอ้หัวเราะเป็นสุขมากเนี่ย ก็หัวเราะอย่างเงี้ยเนี่ยแต่มันจะเป็นไปอย่างนั้นตลอดไหมหรือมันเริ่มแปรปรวนไป เข้าใจไหมฮะภาวะที่มันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เป็นภาวะทนได้ยากมันก็เป็นภาวะทุกข์อีกอันหนึ่ง หรือมีใครสักคนหนึ่งบอกว่าเขาเนี่ย จะดีกับเราจะอะไรกับเราเนี่ยนะ เราก็รู้สึกมีความสุขไหมคะ มีความสุขกับภาวะเนี่ยที่โอ้เขาจะดีกับเรา แต่พอมันเปลี่ยนไปแล้วฮะ เข้าใจไหมฮะภาวะที่เขาเปลี่ยนไปว่า ผมลาแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องรับผิดชอบเมียอีก2 คนเนี่ยเราก็ ภาวะที่เคยสุขมันเปลี่ยนไป มันก็เป็น ความแปรปรวนเขาเรียกความแปรปรวน ความแปรปรวนนี่มันแปรปรวนหมดนะฮะดินน้ำไฟลมก็แปรปรวนไหมคะ แปรปรวนจิตใจก็แปรปรวนโอ้มันวิปริตมันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนก็เป็นทุกข์อีกแบบหนึ่ง อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าสังขารทุกข์ ทุกสิ่งที่ปรุงขึ้นมาเป็นสังขารเนี่ยทุกข์ทั้งนั้นเพราะว่าทนได้ยากไม่ว่าจะเป็นดินน้ำไฟลม นะรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันทุกข์ทนได้ยากหมดเลย มันเป็นสังขาร เพราะนั้นใครอยากพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงก็ต้องเข้าถึงภาวะที่ วิสังขาร คือไม่ปรุง แล้วทีนี้ไอ้ปรุงอะไรล่ะที่มันทำให้ทุกข์มันก็หนึ่งปรุงบาปทำให้ทำบาปก็ทำให้เกิดทุกข์ หรือมาปรุงบุญก็ทำให้เวียนว่ายตายเกิดมันก็ทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ท่านเลยไม่ปรุงทั้งบาปไม่ปรุงทั้งบุญ แต่ท่านทำความดีเป็นปกติพระอรหันต์ทำความดีไหมคะ พระอรหันต์แสดงธรรมไหมคะ พระอรหันต์ช่วยเหลือผู้คนไหมคะช่วยแต่ไม่ปรุงบุญไม่ปรุงบาปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาโดนตำหนิติเตียนโดนอะไรอะไรพระอรหันต์ทุกข์ไหม ก็ไม่ทุกข์แต่พวกเรานี่ทำดีติดดีไหมคะ ยึดมั่นว่าเป็นเราทำดีไหมพอโดนติเตียนก็ทุกข์ไหม มันอย่างเงี้ย ทำดีน้อยเดียวก็อย่าให้คนเห็นว่าทำดีเยอะนะหรือทำดีไปแล้วไม่มีใครเห็นก็เศร้าอะไรเงี้ย นี่มันคือมันไม่รู้จริงมันก็ปรุงบุญปรุงบาปไม่รู้จักจบสิ้น นะคะเอาละเรื่องทุกข์เอาแค่นี้ก่อนมันมากเกิน เดี๋ยวจะจำไม่ได้ต่อไปอนัตตาเห็นว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนมีประโยชน์ไหมคะ มียังไงบ้างคะเช่น เห็นว่าใจไม่ใช่เราใจไม่ใช่ของเราเนี่ยโล่งไหม เห็นความคิดความจำความรู้สึกเป็นเพียงอายตนะภายนอกที่เกิดกระทบที่ใจแล้วก็ดับไปมันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ ก็โล่งไหม ก็โล่งนะฮะ แล้วมันจะอะไรล่ะ มันจะ เอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างล่ะเห็นอนัตตา หนึ่ง ไม่ผูกโกรธไม่ผูกใจเจ็บเกินไปหรือเปล่า ถ้าเห็นเป็นคนเนี่ยนะเห็นความโกรธเป็นคนนี่ก็แบบ ผูกใจอยู่นั่นน่ะเนาะ แม้แต่เห็นความดีความดีมันก็ไม่ใช่คนหรอกมันเปลี่ยนแปลงได้พอเขามาเล่าว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนอ๋อธรรมดาความคิดที่ดีเกิดพร้อมจิตก็ดับพร้อมจิตถ้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เลวและยังไม่บรรลุธรรมเนี่ยก็ยังไม่มั่นคงก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่คนจริงจังก็ไม่เสียใจเข้าใจไหม ไม่โลภมาก คือพอเห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตนี่เกิดมาเพื่อดับทุกข์ มันก็จะเริ่มสนุกกับการทำงาน มีความสุขกับที่ได้ช่วยดับทุกข์ให้คนอื่นและไม่ต้องกลัว รวยหน้ามืด คนที่ทำอย่างนี้รวยหน้ามืดแล้วมีความสุขด้วยฮะ แต่คนที่คิดแต่จะกอบจะโกยขี้โลภเนี่ยนะจะเครียด แล้วก็จะมีหนี้สินเยอะ แล้วก็จะมีภาระเยอะเพราะว่าความโลภเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสร้างหนี้สินสร้างภาระต่างๆขึ้นมาแบกเพราะความโลภนั่นเอง แต่พอไม่โลภเนี่ยก็อะไรพอที่จะดับทุกข์โดยเฉพาะดับทุกข์ตัวเองอะฮะ ตัวเองเกิดมาชาตินึงมันทุกข์อะไรกันนะกันนะ ก็ดับทุกข์ไปเนาะ แต่ก็จะเป็นคนที่มีคนรักเยอะ เพราะว่าเขาคอยดับทุกข์อยู่เรื่อย นะคะ การเห็นอนัตตามีประโยชน์นะฮะคือไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์เป็นคนนะแต่เห็นมันเป็นมันนะเข้าใจไหม เห็นความคิดก็เป็นความคิดเห็นความรู้สึกก็เป็นความรู้สึกเห็นความจำก็เป็นความจำไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก นะ ความจำภายในก็เป็น ความจำนั่นแหละ ความจำภายนอก ก็เป็นความจำนั่นแหละไม่ใช่คน เอาเดี๋ยวจะให้จำนะเดี๋ยวจะดูนะว่ามันจะจำหรือเปล่า พวกเราตั้งใจนะ หลับตาลง พอพูดอะไรเนี่ยให้จำเป็นภาพขึ้นมาเลยนะ ให้จำเป็นภาพขึ้นมาเลยนะ ขนมเค้ก เห็นภาพเลยขี้หมา เห็นไหมหัวเราะทำไมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมว่า